เล่นซ่อนแอบกัน
สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องแม่น้อยหนาแฟมิลี่ นะคะ วันนี้เพชรจ้ามีพี่มาเล่นด้วยเยอะอ้าว ไปลักขโมยมะละกอแล้ว ไปแล้ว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  วันนี้อากาศกลางวันแดดร้อนมากเลย อากาศร้อนมากเลยนะคะแม่ๆดูเพชรจ้าอยากอาบน้ำเลย อยากเล่นน้ำอ่าง อยากเล่นน้ำอ่างครับ เอาอ่างมาไม่ได้แล้ว อยากได้อ่างครับ ผมอยากได้อ่าง ช่วยผมหน่อย ช่วยผมหน่อยครับ ช่วยหน่อย พี่ช่วยผมหน่อย เอาอ่างมาให้ผมหน่อยเร็ว ผมจะเปิดน้ำใส่ เดี๋ยวมันหน่อยจะเปิดน้ำใส่ให้แต่ว่าผมมีปัญญาเอาอ่างมาได้ไปยืนเฝ้าแล้วนะดู เด็กน้อยยืนเฝ้าอ่าง เด็กน้อยยืนเฝ้าอ่างแล้วครับ เอามาไม่ได้ช่วยผมหน่อยครับ <laughs> พี่ช่วยผมหน่อยครับ เอาพี่ปันช่วยผมหน่อย เข้าไปไม่ได้นะครับ เข้าไปไม่ได้นะ <laughs> เข้าไปแล้วเจอ เพชรจ้า บอกพี่ช่วยผมหน่อย ไปยืนเฝ้าอ่างแล้วนะคะแม่ๆยืนเฝ้าอ่างไม่มีปัญญาอุ้ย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  อุ้ยทำยังไงเนาะจะได้เล่นเนาะ ทำยังไงจะได้เล่นน้ำเนาะ ทำยังไงถึงจะได้เล่นน้ำเนาะเอาอ่างมาไม่ได้ครับ ผมเอาอ่างมาไม่ได้หายแล้วหายแล้ว เด็กซ่อนแอบหายแล้วครับ วนเวียนวนเวียน วนเวียนใจจะขาดแล้ว เริ่มหงุดหงิดแล้วนะคะเริ่มหงุดหงิดแล้ว อ่างน้ำลงมาไม่ได้ ทำยังไงดีเนาะพิจารณาอยู่เอา จะทำแบบไหนดี ทำแบบไหนดีครับ จึงจะเอาอ่างมาได้ วนเวียนวนเวียน น่าสงสารจังเลย เด็กน้อยอยากเล่นน้ำ เอาใกล้แล้ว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  เดี๋ยวเดี๋ยว ใกล้ได้แล้วครับ จะเกินความสามารถเพชรจ้าไหม
นะอย่าเรียกมัน
เอามาไม่ได้หน้าจ่อยเลย จ่อยเลยครับจ่อยเลย บอกแม่บอกแม่บอกมาบอกพี่นา เอาอ่างให้ผมหน่อยครับ เอาอ่างให้ผมหน่อยครับ <laughs> บอกพี่เอาอ่างให้ผมหน่อยครับ ผมอยากเล่นน้ำครับผมเอาอ่างมาไม่ได้
มันเอาไม่ได้
เข้าไปไม่ได้นะนา เข้าไปไม่ได้นะครับเอาน้ำมาฉีดเลย ปันเปิดน้ำมาฉีดเลย ไม่ต้องเล่นอ่าง ฉีดน้ำใส่เลย
เข้าไปก่อน
เฮ้ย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  อย่า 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 เอาฉีดใส่เลย ไม่ต้องเล่นอ่างแล้ว ฉีดเลย อ้าว เอาอ่างมาไม่ได้ ฉีดสายยางใส่เลยครับ ฉีดสายยางใส่เลย อุ้ยอุ้ย ฉีดแล้วขึ้นไปยังสูง แต่ฉีดนี่มันถืกช้างนะแม่
พี่ปันขอฉีดได้ไหม
เออ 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 เอา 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 ฉีด
นี่นะ
ฉีด ไปแล้ว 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 ยังไงก็ไม่เหมือนอ่างครับ อยากได้ อยากได้
เอาอ่าง
จะเอาอ่างอย่างเดียว เอามาไม่ได้ครับ
จ้า
ไปยืนเฝ้าแล้ว
เพชรมาแล้ว น้ำเร็ว มาเล่นน้ำเร็ว
หงุดหงิดแล้ว ไม่ได้เล่นหรอก เอาอ่างมาไม่ได้
ทำไมอย่างนี้หน่อย
นั่น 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 มาเล่น มาเล่นสายยางก็ได้ เล่นสายยางก็ได้ เอ้ย เอ้ย มาแล้ว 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 ตึม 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 เอ้ย เอ้ย รุนแรง รุนแรง รุนแรงมาก โอ้ โอ้ โอ้
โอ้โห
อุ้ย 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 โอ้ย ตึม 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 เอาแล้ว ล้มแล้ว ล้มแล้ว สายยางล้มแล้ว
วิ่งไปชน
พูน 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 ไปเปิดน้ำสายพูนไป พูน มีน้ำอยู่ข้างล่าง ปิดอันนี้ก่อน ปิด ปิดก่อน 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 มาแล้ว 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 อุ้ย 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 รุนแรง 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 ดึงสายยางออกจ้า ดึงสายยางออกไกลๆ
พี่ปันดึงสายยางออก
ไปพูน ไปเปิดอันล่างพูน ไปเปิด เปิด ฮู้ เลี้ยวไปต้นไม้พูน รอแล้ว ไปยืนรอแล้ว ยืนรอแล้ว เห็นพี่นาเดินไป ไปเปิดน้ำใส่ ยืนรอแล้ว รออยู่ในอ่างแล้ว เร็วๆ หน่อย เร็วๆ หน่อย เร็วๆ เร็วๆ อุ้ย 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 เร็วๆ เร็วๆ เร็ว เร็วๆ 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 โอ้ หงายหลัง หงายหลัง อุ้ย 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 ดู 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 อุ้ย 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 อ่างจะง่วมหัวแล้ว อ่างจะง่วมหัวแล้ว ฉีดไกลๆ ฉีดเข้ามา ยืนไกลๆ สุดยอด เล่นรุนแรง เด็กเล่นรุนแรงมาก เอาฉีด ฉีดเข้ามาวะ ฉีดใส่อ่างอะ ฉีด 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 คึกมาก คึกมาก เด็กดก เด็กๆ กลัว เด็กๆ กลัว เห็นเพชรจ้าคึก เล่นรุนแรง เอาฉีดเลย เออ ได้เล่นแล้ว ได้เล่นแล้ว ได้เล่นแล้วครับ คึกมาก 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 มีสาวๆ ด้วย
สบายใจเขาแหละ
วันนี้อากาศร้อนครับ อยากเล่นน้ำครับ ใครอย่ามายุ่งนะครับ ใครอย่ามายุ่งกับผมนะครับ ผมเล่นแรง
มีการขอคุย
ดีใจ ดีใจได้เล่นน้ำ
อย่าหาว่าน้องขี้แตกใส่อ่างนะ ยายหน่อยมันทำแบบนี้โขก อุ้ย
ดีใจครับ ดีใจ อากาศร้อนๆ ได้เล่นน้ำ เย็นสบาย
น้องอยากเข้าไปเอา อยากเอาไปเข้าเลย
จะเล่นหรือจะกิน เอา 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 อุ้ย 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 เดี๋ยวอ่างท่วมหัว รุนแรง รุนแรง
ไม่ไหวแล้ว ผมทนไม่ไหวแล้วครับพี่มีนา
ฉีดเลย ฉีดเลย ไม่ได้เล่นน้ำหลายวันแล้วครับ ไม่ได้เล่นน้ำอ่างนานแล้วครับ ฝนตก ฝนตกทุกวัน วันนี้ฝนไม่ตก อากาศร้อน
โอ๊ย ดูเปียกด้วย
เหยียบ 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 มีนาเหยียบ ปิดน้ำเปียก เหยียบ
เหยียบ เกือบไม่ทัน
เอาแล้ว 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 เอาสายยางไปแล้ว สายยางไปแล้ว
เหยียบแล้วนี่
เล่นสายยางไปแล้ว เอา เอา ไปปิดน้ำก่อนมีนา
รั่วแล้ว หลุดแล้ว
ปิด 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 เพชรจ้าแย่งสายยางไปแล้ว
ซื้อโทรศัพท์ไหม
ไม่ ดื้อเอาใส่ เอาล้อรถออกก่อน ล้อรถออกก่อน
ล้อรถออก ล้อรถออก
ไปแล้ว ไปแล้ว เด็กเล่นสายยาง ดึงสายยางเข้าไป
โอ๊ย สายยางมันหนักอะ มันหนักมากเลย
มาเลย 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 มานี่ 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 อย่าเข้าไป อย่าเข้าไป เข้าไปไม่ได้นะครับ อันตราย เด็กขี้ดื้อ
เฮ้ย พี่ปันนะเข้าอ่ะ
เล่นสายยาง ดึงไปแล้ว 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 อุ้ย ไปแล้ว ไปแล้ว แดดส่อง แดดส่อง
ไปเลยพี่จ้า
เอามาตั้งไว้ใกล้จะดึงเลยนี่ เป็นไง เป็นยังไง ฮะ เป็นยังไง ขี้ดื้อ ขี้ดื้อ เราอาบน้ำให้แล้วเล่นสายยาง ดึงสายยางเข้ามา อ่างทับดึงออกมาบ่ได้แล้ว เอา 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 ไปแล้ว ไปแล้ว เอา ได้อาบน้ำแล้ว เย็นสบายแล้วครับ เย็นสบายแล้วครับ
เอาอีกแล้ว จะออกมาอีกแล้ว
ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดซับสไครบ์ กดติดตามให้เราช่องแม่น้อยหน่าแฟมิลี่ น้องพลอยเพชรจ้าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ